สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาไขปริศนาพระสมเด็จพิมพ์พุฒซ้อนที่มีข้อโต้เถียง หรือระหว่างเรากันเองว่ามาจากพระประธานองค์ไหน มีบล็อกไหมมีใครมีไหมกับอาจารย์โจ๊กบ้านสมเด็จ วันนี้มีตีช่างก่อสร้างมาร่วมด้วย
ครับ
อาจารย์ครับพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรก่อนเลยง่ายๆก่อน
ครับ คือถ้าเราดูอย่างเงี้ยหลายคนก็เรียกพุฒซ้อนคือเป็นพุทธรูปซ้อนกันนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยแบบเนี่ยครับในรูปเนี่ยก็คือที่วัดบวรนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นพระพุทธชินสีนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ข้างหน้าพระประธาน ซึ่งเวลาใครไปไหว้เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนมีพระประธานสององค์
ครับ
นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ <coughs> ก็จะมีเป็นนี่นะครับ
ฐานสิงห์
ขาสิงห์นะแข้งสิงห์นะครับ
แข้งสิงห์
อ่านะครับ เป็นฐานปกติชัดเจนนะครับ
ครับครับ
นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นปางมารวิชัย
ครับ
นะครับ
ครับ วันก่อนนี้ผมไปเจอป้าน้อย
นะฮะ
ลูกลูกลุงพุธ
นะครับ
มีพระองค์นี้ ผมสบายใจเลย
ครับ มีต้นแบบครับทุกอย่างมีต้นแบบหมด
ครับ
อย่างนี้ก็จะเป็น
ครับผม
แม่พิมพ์ที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับ
อ่า ครับ
ที่ได้มาแล้วก็เป็นพระที่ เฮียยอดนี่แหละส่งมาให้นะครับ
ครับ
นะครับ ว่ามีนะครับเหมือนกันนะครับ
มีเหมือนกันนะครับโอเค
ครับ
เราพอเราพิมพ์ออกมาจากแม่พิมพ์อันนู้นเพิ่งพิมพ์ออกมาเพื่อทดสอบนะ
อ่ากดแม่พิมพ์ออกมาครับ
ครับ
ใช้ดินน้ำมันนะฮะ เป็นลักษณะนี้นะครับ
เทียบกัน
ครับ
อาจารย์อันนี้สันนิษฐานว่าใครแกะ
อันนี้น่าจะเป็น ช่างหลวง น่าจะเป็นช่างหลวงนะครับ
ช่าง เพราะอะไรครับ
สาเหตุเพราะว่าสัดส่วนพระเนี่ยอันนี้ไม่ไม่ได้ golden ratio
อ่า
นะครับไม่ได้เป็นลักษณะนั้นเป็นลักษณะสมมาตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ ที่ สัมภาษณ์มาก็คือมี หลวงวิจารณ์เป็นผู้เก็บ
ครับ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันจะมีพระที่ บ้านลุงพุทธเนี่ยจะมีอยู่สองด้านด้วยกันที่คุณไตรเทพส่งมา
ครับ ครับ
ก็คือมี ปางมารวิชัยที่ใช้มือขวา
ครับ
กับอีกหนึ่งใช้มือซ้าย
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นพิเศษของพิมพ์นี้ซึ่ง
อ่า
ซึ่งในนี้เนี่ย ในแม่พิมพ์เนี่ยก็จะเป็น เนี่ย เป็นปางมารวิชัยมือซ้ายอีกต่างหาก
อ๋อ อ๋อคือ
ครับ
คือ คือถ้าเราสังเกตมี มีปางมารวิชัยต้องดูว่ามือไหนมือไหนด้วย
ใช่คราวนี้มีมีพิเศษสองมือ
ครับ
นะครับที่คุณไตรเทพส่งรูปมาให้เห็นเนี่ย
ครับ
มีสองรูป
ครับ
รูปหนึ่งเนี่ยเป็นซ้ายรูปหนึ่งเป็นขวา
เออ แปลกคือ
แล้วเนี่ยซ้ายเนี่ยแม่พิมพ์อยู่นี่ ครับ
<laughs> ผมลืมสังเกต ผมลืมสังเกต
ครับ
ครับ อันนี้นะ
ถือว่า เป็นความพิเศษคราวนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นพระวังนะครับ
ครับ
มันจะมีความมันจะมีความต่างครับพระ พระที่สมมุติว่าเป็นหลวงวิจารณ์ทำไม่ใช่สมมุติเรื่องจริงเลยนะก็คือ ลักษณะเนี่ยผมมีอธิบายในคลิปไปแล้วก็คือความสูงเนี่ยจะมีความสำคัญคือว่า ตัวองค์พระเนี่ยจะมีความสูงมากที่สุด
ครับ
รองลงมาจะเป็นซุ้ม
ครับ
รองลงมาจะเป็น นอกซุ้ม รองลงมาจะเป็นในซุ้ม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นพระที่ นอกซุ้มเตี้ยกว่าในซุ้มเนี่ยเนื้อที่เตี้ยกว่า
อ่า
ก็หลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระวัง
ครับ
หรือบางกลุ่มก็จะเป็นสองสี่ห้าหนึ่งอันนี้แล้วแต่นะครับก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งที่มีประวัติชัดเจนนะครับ
ครับ อาจารย์ การที่เรามีพระแบบนี้ออกไป หลายๆที่มีพบพร้อมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกโคราชแม้ว่าของใหญ่ชินบัญชร
อ่าครับ
ก็มีแต่ใหญ่ชินบัญชรเนี่ย
ครับ
แจกไปเยอะ ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไร
ครับ
แจกแจกไปไปแบบว่า ใครรับไปก็โชคดีไปเพราะว่ามีมีมีประวัติการสร้าง
อ่าครับ ครับ ทีนี้ อย่างมวลสารเนี่ยเราเห็นในเม็ดทองใช่ไหมฮะ
ครับ
มีเหมือนกันนะ
ครับ
ทำถูกต้องนะครับ ผงวิเศษ นะครับมีผงวิเศษขึ้นนะครับ
ครับ
อ่าและพระเนี่ยลักษณะคือจะมีหน้ามีตานะครับแม้แต่แม้แต่ที่พิมพ์ ที่เป็นกดดินน้ำมันก็มีหน้ามีตานะครับ
เอ้ย อ๋อ แสดงว่าแกะบล็อกได้ดีมาก
นะครับแกะให้มีหน้ามีตานะครับเซตนี้นะ
ครับ
นะครับเราจะเห็นนะครับอย่างเนี้ย ห้าองค์นี้ก็มาจากศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับก็จะเหมือนกัน นะครับ
ก็เป็นพิมพ์พุฒซ้อน
พุฒซ้อนครับแล้วก็
คือคือเป็นพิมพ์เดียวกันไหมกดกดจากพิมพ์เดียวไหมอาจารย์ทั้งอก
เห็นหน้า กดจาก <coughs> ห้าองค์นี้น่าจะมาจากพิมพ์เดียวกันหมดครับ
ครับ
ทีนี้ลองดูก็ได้ครับเนี่ยเราดู
ห้าองค์นี้นะครับ
แต่ว่าเนื้อเนี่ยจะคนละเนื้อนะครับ
คนละเนื้อ
ครับ นะฮะ นี่ดูนะครับก็จะมีเนี่ยเปลี่ยนองค์เราก็จะเห็นนะครับ องค์นี้ก็จะมีพักกำแพงเยอะหน่อย
ครับ
นี่ก็มีจมูกนะครับ
อ๋อครับ
เนี่ย นะครับจมูกตาชัดเจนนะฮะ อาจจะเบลอนิดหน่อยแต่เห็นเป็นเขาโครงนะครับ แล้วแต่แล้วแต่มวลสารที่ไปเจอด้วยนะครับ ให้ดูนะว่ามีหน้าเอาองค์นี้ก็มีหน้า นะครับคือถ้ามาจากแม่พิมพ์เดียวกันแล้วเนี่ย ลักษณะจะใกล้เคียงแต่เนี้ยคนละเนื้อกันหมดนะครับ เนื้อต่าง
มีหน้ามีตา
องค์นี้หน้าก็ไม่ค่อยชัดแต่เราเห็นแล้วเป็นสันจมูก นะครับมีหน้ามีตาครับ
ครับ
นะฮะเอาครบห้าองค์เลยนะครับนี่ มีความพิเศษครับ
ครับ
ถือว่า ถือว่าเป็นพิมพ์พิเศษ นะครับ องค์นี้หน้าไม่ชัดนะครับ หน้าไม่ชัด <coughs> นะก็จะเห็นอยู่นะครับมีลักเก่าด้วยนะครับลักดั้งเดิมเลยนะครับสีนี้นะครับ
ครับ
นี่ ก็ถือว่าชัดเจนมีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไปมีทั้งบล็อกมีทั้ง พระจากจากหลายที่ต่างๆหลายเนื้อด้วยขออาจารย์ได้มาองค์เท่าไหร่
ครับ คือนานมาแล้วไม่ใช่ชุดนี้นะครับ
ไม่ใช่ชุดนี้
ห้าสิบบาท
ได้องค์มาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทก็มีวางขายกันอยู่
สมัยก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ
แล้วก็แบบไม่ได้มีไม่ได้มีเยอะนะครับ
<laughs> ไม่ได้มีเยอะ
สะดุดตาเราก็จะเห็นอยู่
อ๋อองค์
<coughs> นะครับ
นะครับ คือไม่ได้มีเยอะนะครับ
ส่วนห้าองค์นี้ก็จากของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินส่งมานะครับให้
ครับ เฮียยอด
ได้แลกเปลี่ยนความรู้
เฮียยอดก็มีน้อยมาก
ก็มีไม่เยอะครับ
ชุดนี้ ชุดนี้ก็ชุดนี้มีไม่เยอะ
ครับ
ครับอาจารย์ตอนนี้อ่ะ เราจะทดสอบว่าเป็นเนื้ออะไรด้วยเครื่อง
อ่าครับ
ครับ
อ่าเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ
อาจารย์เชื่อเครื่องตัวนี้ยังมีข้อถกเถียงว่าเชื่อได้ไม่เชื่อไม่ได้
อา
ทุกครั้ง่เลย
มีแต่คนถกเถียงใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้มันหนึ่งประเด็นมันอยู่ที่ว่าหนึ่งใช้เป็นไหม
อ่า
นะครับสองเนี่ย เครื่องที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ตั้งค่าการตรวจการอะไรที่โอเคเนี่ยมันก็มันก็อาจจะดูไม่รู้เลยอะนะครับดูไม่รู้เรื่องนะครับ
ครับ
อ่าผมเอาที่ด้านหน้าเลยนะครับคราวนี้มันไม่ได้ขึ้นจอนี้นะครับ <laughs> มันขึ้นจอนี้
<laughs> ครับ
อ่านี่จอนี้เอาตรงที่หน้าองค์พระนะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ดูลักษณะมวลสารนะครับจอนี้นะ คือการแบ่งสเกลการตรวจเนี่ยมีผล
ครับ
นะครับว่าเราจะดูมวลสารเนี่ยชุดไหนกลุ่มไหนเนี่ย
ครับ
มีผลหมดนะครับบางที มีเครื่องเหมือนกันแต่ตรวจมาไม่เหมือนกัน
เพราะแบ่งสเกลหรือแบ่ง
ใช่ หรือเครื่องเดียวกันบางทีเนี่ยในรายละเอียดเล็กมันอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเวลาเราตรวจเราตรวจเป็นจุดพระทั้งองค์เนี่ยถ้าเราตีสเกลมันอาจจะได้เป็นล้านจุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะตรวจแบบเปรียบเทียบมันต้องมีการหาค่าเฉลี่ย
ครับ
นะครับกี่จุดสิบจุดยี่สิบจุดนะครับ
ครับ
อย่างนี้เราดูเบื้องต้นเราก็รู้แล้วว่าพระในลักษณะเป็นปูนเปลือกหอยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเราดูง่ายๆคือสร้างหลังจะเป็นสมเด็จแล้วหลังจากเจอหลวงวิจารณ์แล้วถ้าดูจากเนื้อมวลสารนะครับ แล้วก็ อย่างเงี้ย แร่เหล็กเนี่ยมีอยู่ในเกณฑ์ที่
แม่เหล็กดูดติด
แม่เหล็กอาจจะดูดไม่ติดแต่ว่าหมายถึงว่าเหล็กแร่เหล็กที่มีอยู่ในเนื้อองค์พระเนี่ย ถ้าตรวจด้วยค่าที่ผมทดลองมาเยอะแล้วเนี่ย
ครับ
ในกลุ่มที่เป็นสมเด็จเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งกว่าๆนั่นเอง
นึกว่าว่า
ครับถ้าโดดมาห้าหกเนี่ยต่อให้พระพระที่แม่เหล็กดูดดีนะครับ โดดมาได้หนึ่งกว่าๆเหมือนกัน
อืม
นะครับ แต่ถ้าโดดมาเลยเป็นหกเจ็ดแปดสิบนี่ผิดปกติแล้ว
คือเราใช้เราต้องใช้วิเคราะห์แล้วไอ้เครื่องตัวนี้อันตัว
ยกเว้นว่าเป็นกลุ่มพระ ถูกต้องครับ
แร่ตัวไหนที่มากกว่าปกตินี้
ใช่ครับ
เราต้องสังเกตแล้ว
คือตัวที่จะมากเนี่ยก็คือมีพระเนื้อดำกับพระเนื้อสุโขทัย
ครับ
ที่มันจะมีแร่เหล็กอยู่ในดินสูงนะครับอย่างเงี้ย
ครับ
เรา <coughs> พบว่า มีตัวหลักๆนะครับมีเนี่ย นะครับแคลเซียมนะครับ เหล็กเห็นไหมสตรอนเซียมมาค่าปกติใกล้เคียงกันเลยนะครับมีกลุ่มโมลิบดีนัม คือเนี่ยคือค่าตัวแรกเนี่ยคือดูเป็นพื้นฐาน
ครับ
ว่าโอเคพระเอาเนี้ยสร้างอยู่ในมวลสารอยู่ในกลุ่มพระสมเด็จแต่ว่าคราวนี้เราจะดูเชิงลึก <coughs> เราก็เลือกต่อนะครับ นี่เราก็เลือก
อาจารย์ครับ เราค้นพบไม่เดี๋ยววันหลังเราต้องซื้อสมเด็จปลอมมาในตลาดว่ามันจะมีมวลสารที่แตกต่างโดดออกไปเยอะไหม
เยอะ มันจะมีแตกต่างยิ่งตรวจเชิงลึกเนี่ยยิ่งต่างเลย
โดดโดดออกไปเลย
โดดไปเป็นอยู่คนละหมวดเลย
<laughs>
สาเหตุเพราะว่าการ การที่ทำพระเนี่ยเพื่อเร่ง
อ่า
ให้ดูเก่า
ครับ
ให้ดูแกร่งมันจะต้องใช้สิ่งที่มากกว่าปกติ เราจะไปเจอตรงนั้นแหละ
อ๋อ คือคือคือตอนนี้เขาทิ้งร่องรอยไม่ได้แล้วร่องรอยถูกทิ้งไว้เยอะ
ครับ
ใช่
ถูกครับ แต่ว่าจะทำพระด้วยเนื้อเดิมๆเป็นปูนเปลือกหอยใช่ไหมครับผสมมวลสารต่างๆเนี่ยแล้วให้ได้เท่ากับวันนี้เลยเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำไม่ได้ไง
ไม่ได้
ไม่ได้
มันการจะทำได้มันต้องใส่อะไรเพิ่มเข้าไป
อ๋อ
คราวนี้เราก็ไปเจอไอ้สิ่งที่มันใส่เพิ่มนี่แหละที่มันต่างจากไอ้ที่เขามีกัน
เพิ่ม ของเก่า นี่นี่แหละครับก็คือประโยชน์ของเครื่อง
มันคือจุดนี้
ใช่
ครับ
เห็นในสิ่งที่คนมองไม่เห็น
เนี่ยเราเจอโรเดียมอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
นะครับพาราเดียมเนี่ยพอเนี่ยเขาสแกนหนึ่งในหมื่นจุดก็จะไปเจอ เราก็จะมีคีย์ว่าหนึ่งในหมื่นจุดต้องเจออะไรบ้าง
ครับ
มันจะอยู่หมวดเนี้ย ถ้าขยับไปมันอาจจะเจออีกตัวหนึ่งมันจะมีอยู่ประมาณสาม สี่ ห้าถึงเจ็ดค่าที่ควรจะต้องเจอเวลาสแกนหนึ่งในหมื่น
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยเราดูเราก็พบว่าเป็นเนื้อพระที่อยู่ในกลุ่มพระสมเด็จ แต่ว่าจะบอกว่าเป็น สองสี่ห้าหนึ่งหรือสองสี่หนึ่งหนึ่งมันต้องดูด้วยวิธีอื่นอีก รู้ว่าเป็นวิธีวาง
ใช้หลายๆอย่างรวมกัน
ใช้หลายๆอย่างรวมกันครับ
อาจารย์เดี๋ยวนี้พอเครื่องนั้นปุ๊บกล้องพันเอ็กพันหกร้อยเอ็กเราดูกันไหมเรายังใช้ไหม
ใช้ครับต้องใช้ใช้เป็นด่านแรกเลย
ใช้เป็นอย่างแรกเลย
ถูกครับ
อ่ะยังไงอาจารย์
พัน เอ็กซ์ เนี่ย คือเราต้องมาดูความองค์ประกอบของมวลสารให้ครบก่อน
ครับผม
นะครับถ้าดูงี้ไม่ครบก็ไม่ต้องไปถึงตรงนู้นแล้ว
อ่า
นะครับ
อ๋อเราดูตรงนี้ก่อน
ใช่
ใช่
ว่าครบ
ดูนี่ก่อน
ครบไม่ครบ
ครับถ้าไม่ครบก็ไม่ต้องไปนะครับพอครบแล้วก็แม่เหล็กก็ยังใช้เหมือนเดิม ครับ
คือใช้เหมือนเดิม
ใช้เหมือนเดิมหมดแล้วก็ค่อยมาดูอันนี้
ครับ
คราวนี้อย่างถามว่ากลุ่มแคลไซต์ที่ต้อง หยดน้ำส้มสายชูใช้นี่น้ำยาเนี่ย
ครับ
เดิมเนี่ยผมก็ใช้หลังๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ละ
ครับ ครับ
สาเหตุเพราะว่า ต้องบอกว่าการการเกิดของ คือต้องบอกว่าการเกิดปฏิกิริยากับปูนเปลือกหอยดีกว่า
ครับ
นะครับมันมีมากมีน้อยคราวนี้มันต้องดูอีกว่าถ้าพระใช้อ่ะ หรือเก็บในที่ชื้นเนี่ยมันจะมีเยอะ
อ่า
เพราะว่าเนื้อปูนมันได้มันได้ทำปฏิกิริยาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ใช่
แต่ถ้าไปเจอคนที่เขาแบบแห้งเลยไม่เคยใส่เลยเงี้ย
ก็คนละแบบอีก
มันก็จะเป็นอีกแบบนึงมันก็เลยกลายเป็นว่าเอามาชี้ขาดไม่ได้แต่
ใช่
ครับ
ว่าใช้ดูได้ว่าเป็นปูนเปลือกหอยหรือเปล่า
ใช่พระล้างน้ำมาก็เป็นอีก ความมันจะมีความแตกต่างกันเลยครับ
อ่า หรือใช้ดูแค่ว่าเป็นเรซินหรือไม่
เออ
อ่าถ้าเป็นเรซินมันก็นิ่ง
คือกล้องเนี่ยไม่สามารถส่องดูเรซินได้
ก็
ดูได้ระดับ
คือ
ได้ได้
หนึ่ง
มันได้ระดับหนึ่ง
ได้ระดับหนึ่งไม่สามารถแยกแยะได้ว่า
บางทีดูมันก็จะเหมือนเหมือนกันวาวๆขาวๆนี่เหมือนกันเลยก็ได้ครับ
ใช่
ครับ
ถ้าคนเก่งๆเพราะเรซินเนี่ยพอทำปุ๊บเนี่ยเนื้อมันจะใกล้เคียงคือดูด้วยตาในใกล้เคียงเอาวางลงกระจกดังแกล้งเหมือนกันแ
ใช่
ครับ
ตกต่างกันนิดหน่อย นะครับ
นี่แหละครับ คือกล้องเทคโนโลยีสามารถช่วยได้
ต้องใช้หลายๆอย่างนะ
โอเค อาจารย์ อันนี้วิเคราะห์ได้อะไรบ้าง
ก็วิเคราะห์พบว่าเนื้อเนี่ยอยู่โดยรวมเนี่ยเป็นเนื้อกลุ่มที่ใช้มวลสารพระสมเด็จนี่แหละมีดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่านะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อเราวิเคราะห์หนึ่งในหมื่นจุดเนี่ยเราเจอธาตุสำคัญที่มันจะต้องมีเนี่ยอย่างกลุ่มเนี่ยไอ้พาราเดียมเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เฮียกุยบอกอะไรนะทองเรียกพี่
อ่า ทองเรียกพี่
<laughs> แล้วก็เจอโรเดียมมาด้วยกันนะครับเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่อยู่ในดินนะครับนี่ก็
<laughs> ครับ อุ๊ย
เราก็พบ
ใครที่เก็บพุทธซ้อนก่อนหน้านี้สบายใจได้
ครับ
ไม่รู้ว่าจอปลอมมาขายใคร
เปิดเปิดประมูลได้นะทำบุญเห็นเฮียยอดบอก
<laughs> เออ
มีอยู่ไม่กี่องค์ด้วย
มี <laughs> คือมีอยู่ไม่กี่องค์นะครับ
<laughs> ครับ
ผม ผมนึกว่า คิดว่าแจกจิมอนเจ๋งๆ แต่แจกไปหมดแล้วนะ แจกเหลืออยู่ไม่กี่องค์ เพราะไม่เข้าใจว่าเป็นพระพิมพ์อันนี้
ครับ
อาจารย์เจออย่างนี้ ขออาจารย์ทำไมถึงเก็บตอนนั้น
หนึ่งไม่ปลอมแน่นอนสองเนี่ยเอามาศึกษาก่อนว่าว่าเพราะเราเคยเห็น
เก็บมาองค์ละห้าสิบบาท
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
นานแล้ว
เคยเคย เคยเห็น เคยเห็นเก็บไว้เฉย
เก็บไว้เฉยๆนะครับเนี่ยถ้าไม่เจอคลิปคุณไตรเทพเนี่ยผมต้องไปค้นอยู่ตั้งนาน
ๆอ่า
องค์นึงครับ ก็มีหน้ามีตาเหมือนกัน
คือ มีหน้ามีตาเหมือนกัน
ครับ
อาจารย์หลังพอเราออกไปอย่างนี้เนี่ย มันโอกาสปลอมมันจะเยอะไหม คนทำปลอม
ไม่แน่อาจจะมีมาแล้ว
อาจจะมีมาแล้ว
เพราะว่าเขาก็ดูเดี๋ยวเขาดูจากคลิปใช่ไหมก็ไปดูสัดส่วน
ครับ ดูสัดส่วนแล้วออกมา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ง่ายครับคือผมเนี่ย
เข้าคอม
อ่า
ผมดูเรื่องพระเยอะใช่ไหม
ครับ
ใน Facebook เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะเป็น Machine Learning อ่ะ
อ่า
ใช่
มันก็จะไปผูกกับเขาเรียกว่า เอ พี ไอ มันไปดึงอยู่ๆมันก็มีไอ้นี่มาเลย
อ่า
ร้านพระขายพัสดุวิธีปั๊มพระมาเป็น <laughs> เป็นหล่อเรซินหล่อ
ใช่
อ่า
ยางวิเศษลอยขึ้นมาเลย
คือเดี๋ยวนี้การปลอมพระง่าย
ง่ายง่ายมาก
ครับ
ต้องไปดูที่มวลสารอะไรที่เป็นหลัก
ใช่ครับ
ก็ดูทุกองค์ประกอบผมใช้คำนี้
ดูทุกองค์ประกอบ
อันใดอันหนึงไม่ได้นะคือบางคนรู้จุดเดียวเงี้ยรู้จุดเดียวก็ใช้จุดเดียว
อ๋อ ใช้ซ่อง
หมด
ใช้พันหกร้อยเอ็กซ์นี้อย่างเดียวไม่พอ
ไม่พอครับแต่ต้องใช้นะ
อาจารย์คิดว่าคนปลอมมันจะมีเทคโนโลยีไหม หรือมันเหนือกว่าเรา
มันยังไม่เหนือถ้า
ยังไม่เหนือกว่า
ยังไม่เหนือกว่า
ตอนนี้ยังไม่เหนือกว่า
เพราะว่าที่ผมส่องมาล่าสุดก็มีองค์ปลอมมาปุ๊บเนี่ย คือกลิ่น ตอนนี้ใช้ทุกทุกทุกสัมผัสเลยครับ
เออกลิ่นกลิ่น
เออกลิ่นมีกลิ่นก็เจอ
มีกลิ่น
กลิ่นก็ใช้วิธีเป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ
วิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง
ใช่สัมผัสทั้งห้า
ว่าใครบอกว่า
ใช่ ใช้ทุกอย่างเลยครับทุกสัมผัสเลยครับ
<laughs>
ไม่เลียอย่างเดียวนะ
<laughs>
ครับ
ครับ อาจารย์
ฮะ
พระพิมพ์ลักษณะนี้เนี่ย ที่พิมพ์แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
ครับ
มันเกิดจากแนวคิดอะไร
คือต้องบอกว่าช่างในอดีตสร้างพระตามพิมพ์พุทธรูป
ครับ
หลักโดยเฉพาะพุทธรูปสำคัญพระประจำวัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าพิมพ์อย่างพิมพ์ทำไมมีหูหูซ้ายที่เราเคยคุยกันมาแล้วก็มาจากพุทธรูปสำคัญ
ครับ ครับ
ไม่มีการจินตนาการเองการจินตนาการเพิ่มแค่ปรับบางคนไม่เข้าใจอีก
อ่า
ทำไมบอกว่าพระเขาปางมารวิชัยอยู่ปางสมาธิอันนี้อธิบายอีกรอบนึงใช่ไหมคนแย้งมาเยอะ
ครับ ครับ อ่า
ช่างเนี่ยจะปรับเพราะว่าสมเด็จโตเนี่ยเขาเวลาสร้างให้สืบทอดยุคพุทธศาสนาส่วนใหญ่จะเป็นปางสมาธิ
ครับ
ถ้าปางมารวิชัยแจกเพื่อออกรบ
คือแนวคิดในการสร้างตอนนั้น
แนวคิดเหมือนพระนางพญา
ครับ
ผงสุพรรณอย่างเงี้ยจะมีแค่ซุ้มกอนั่นแหละที่เป็นปางสมาธิ
อันนี้ปางมารวิชัย
นี่ปางมารวิชัย
ในในพระเป็นอะไร
ปางมารวิชัยเหมือนกัน
เหมือนกันแต่ในในพระบางทีก็เป็นปางสมาธิ
ส่วนใหญ่พระสมเด็จจะเป็นปางสมาธิ
อ๋อ
พอเจอปางมารวิชัยปุ๊บคนก็แบบทิ้งละ
ไม่ใช่
สององค์อีก <laughs> ครับ
<laughs> เออเก็บง่าย
ครับแต่ว่าอย่างเงี้ยตอนแรกเราเห็นว่าไม่ปลอมแน่แต่ไม่แน่สัปดาห์หน้าอาจจะเยอะแล้ว
อ่า สัปดาห์หน้าอาจจะเยอะแล้ว
นะครับอาจจะเยอะ
ก็ก็รอนิดนึงบางทีจริงๆผมว่าก็สร้างสรรค์ดีเหมือนกันนะ
ครับ
ทำให้คนมีของปลอมมาขาย
ก็เขาเรียกว่าถ้าผู้ซื้อเต็มใจจะซื้อเนี่ยเราก็ไปว่าเขาไม่ได้เพราะเขาไม่ได้มาบังคับ
ครับ ครับ
ยกเว้นว่าเขามาเขามาพูดว่าเขาแท้หรือเขาบังคับนะ
ใช่
อันนี้เอ่ออันนี้ก็ต้องเป็นผู้ซื้อจะต้องศึกษาให้มากผมใช้คำนี้ศึกษาให้มากเราไปห้ามเราไปห้ามคนปลอมไม่ได้
เออ ครับ ครับ
แต่ว่าคลิปผมคลิปคุณไตรเทพทุกคนก็ดีเนี่ยทีมจันตีก็ดีเนี่ย คือพยายามทำให้พระแท้ที่เคยถูกหาว่าเก๊
ใช่
กลับสู่ความจริงแค่นั้นเอง
ครับอาจารย์เราเราตรวจอันนี้ได้ไหมบล็อก
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะตรวจบล็อกดูหน่อยนะครับ
นี่
ตรวจตรวจให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
ดูให้หมดเลยนะ
บล็อกส่วนใหญ่ทำจากอะไรอาจารย์
บล็อกส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูนเปลือกหอยนี่แหละนะครับปูนเปลือกหอย
บล็อกก็ทำจากปูนเปลือกหอย
ครับ แต่ว่าบล็อกที่เป็นบล็อกเดิมจริงๆเลยครับเนี่ยอยู่ตรงนู้นครับจะเป็นบล็อกหิน
อ๋อบล็อกหิน
นี่เนี่ยมีหินทรายเนี่ยเป็นก้อนเลยนะ
อ๋อ
อ่าในหิน อันนั้นอันนั้นปูน
อันนี้ปูน
ใช่ครับนี่ปูนนี่หินนี่ก็ของเฮียยอดอ่ะขอ <laughs> ยืมมาหมดเป็นตัวอย่างศึกษานะครับ
ครับ ครับ
หินแม่น้ำ พี่พูดในตำนานว่าแกะหินแม่น้ำที่เป็นแบบนี้กลมๆนะครับ อ่านะครับแล้วก็นี่เป็นหินทรายนะครับ
อืม
หินรับมีด
โกโกโกกิติมีหินก่อนแกะ
อ่าครับ
มีมีหินก่อนแกะมีหินแม่น้ำ
ต้องเป็นหินแม่น้ำ แล้วมันจะต้องมีความพิเศษด้วยทำไมแกะแล้วไม่แตกด้วยนั้นความแข็งหรือต่างๆเนี่ยมีผลความแข็งความอ่อนใช่ครับ
ครับ ต้องได้
ไม่ใช่ว่าได้ทุกก้อน
ใช่
ไม่ได้ว่าได้ทุกก้อน
ค่าความแข็งของหินแต่ละก้อนไม่เหมือนกัน
ครับต้องเลือกต้องเลือกมาแล้ว
อ๋อไม่ใช่ ครับ
นะครับอ่านี่ก็จะเป็นกลุ่ม เนี่ยหินทรายหินรับมีดนะครับนี่พวกนี้นะครับอ่า
อาจารย์ช่วงนี้มีคนเอามาส่องพระให้ดูเยอะไหมเอาที่มหาลัยก่อน
โอ้เยอะ
นะ
เยอะ <coughs> ต่อมาเยอะนะครับจริงๆก็ถ้าอยากได้เร็วไปหาเฮียกุย <laughs> อยากได้เร็วไปหาเฮียกุย
<laughs> ครับ โอเคมีอะไรบ้างครับในบล็อกแม่พิมพ์
อ่าเนี่ยครับแล้ว โอ้นี่เดี๋ยวต้องรอสรุปมาละ
ครับ
เอออันนี้ใช้ดินเยอะนะ
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยเนื้อเหมือนเนื้อพระเลยนะครับแต่ว่าแม่แม่พิมพ์นี้ออกไปทางเนื้อดินนะครับเพราะสีขาวนี่ก็น่าจะเป็นจากวิเคราะห์นะเป็นกลุ่มเนี่ย เป็นกลุ่มดินเกาลีน
ครับ
นะครับที่ขึ้นแม่พิมพ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็มีเนี่ยมีกลุ่มดินเจ็ดโป่งอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าแม่พิมพ์ยังไงก็ต้องถือว่าสร้างเป็นแม่ของพระก็ต้องศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
อันนี้ดินเยอะ
ครับ
ครับเดี๋ยวดูอันนี้ดินเยอะ
อาจารย์ตอนนี้เรามีเราสามารถสรุปพระได้กี่ พระสมเด็จที่สร้างจาก พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เราเอาคลิปมาเนี่ยเราได้กี่เจอกี่องค์แล้ว
ครับ อ่าเรามีที่เรามีเจอเราก็มีพิมพ์ไกเซอร์
กิงไกเซอร์
ที่ไปที่วัด
วัดศรีสุดาราม
ชีปะขาวอ่านะครับวัดศรีสุดาราม
ครับ อันนั้นพิมพ์ไกเซอร์ต้องมาจากที่วัดนี้แน่เพราะว่ายุคนั้นมีองค์เดียว
แน่นอนวัดนี้ แล้วมาจากอยุธยาด้วย
ครับ
นะครับเป็นพระเป็นพระที่ถูกสร้างและลักษณะเหมือนทุกอย่างขาโต๊ะขาแข้งสิงห์เนี่ยเหมือนเป๊ะ
ครับ ครับ
นะครับเหมือนทุกอย่างเลย
อันนั้นคือที่วัดศรีสุดารามพิมพ์ไกเซอร์
ครับ
แล้วหูเดียว
หูเดียวก็เป็นพระแก้วขาวอยู่ที่อยู่ในวังนะครับ
พระแก้วขาว
ครับ
ก็เป็นพระที่รัชกาลที่สี่นะครับนับถือมาก
ครับ
แล้วก็อัญเชิญมาสมัยรัชกาลที่สองเป็นพระพี่น้องกับพระแก้วมรกต
ครับ ครับ
นะครับที่หลวงพระบางซ่อนเอาไว้
ครับอันนั้นคือสองพิมพ์ที่ชัดเจนแล้วอีกนี้ก็ชัดเจนขึ้นแล้วว่า
นะครับ ครับ
มาจากอันนี้
ใช่แล้วก็อีก
ครับส่วนพิมพ์ที่ เนี่ยผมไม่มีในคลิปผมนะเดี๋ยวค่อยๆทำก็คือ
ครับ
พิมพ์สุโขทัยเนี่ยมาจากพุทธชินราช
อ่า
ต้นแบบมาจากพุทธชินราชแล้วก็ตัดรายละเอียดออกให้หมด ก็เหลือแค่เป็นพิมพ์สุโขทัย
แล้วก็มีพระหน้ายิ้มอีก
ฮะ
อ๋อ
พระหน้ายิ้มที่มาจาก
อยุธยาหลวงพ่อยิ้ม
อยุธยา หลวงพ่อยิ้ม
วัดหลวงพ่อยิ้มที่อยุธยาที่มีพระมีหน้ามีตา
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ปากจะจะเป็นพระลักษณะพิเศษคือ
เมื่อ
อ่า
จะยิ้ม
อ๋อ อันนั้นเราเรามีพระไหมตอนนี้
ก็ของของท่านพยัคฆ์
มี
พยับ
นะครับ
อ๋อของพยับที่น่าจะจัดแกะมาจากหลวงพ่อยิ้มที่อยุธยา
อ่าฮะ
นั้นนั้นมีน้ำมีตาชัดเจน
ครับ
ครับ อาจารย์หลังจากออกไปนี่มีเสียงล่ำลือของอาจารย์บ้างไหม
ก็
คือคือมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก่อน
มี <coughs> ส่วนใหญ่วิพากษ์วิจารณ์หลังๆมานะจะเริ่มมาจากคนที่เพิ่งมาดู
อ่า
แล้วไม่ได้ดูคลิปแรกๆอ่าได้เยอะคือจะถามแบบ
เออ เออ
ไม่ไม่รู้อะ
<laughs> คือเรามีคำตอบทุกคลิปไว้แล้ว
มีอยู่แล้วกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ของอาจารย์ถึง อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแล้วก็ไล่ดูวันละสอง
ครับ
อี พี ก็ เดือนหนึ่ง
ต้องไปดูกับคุณไตรเทพด้วยน่าจะร้อยแล้วมั้งเนี่ย
เออ น่าจะร้อยแล้ว
<laughs> น่าจะร้อยแล้ว
<laughs> ก็คือเพื่อเป็นความรู้นะครับไม่ได้ให้เชื่อ
นะครับ ครับ
ให้รู้ว่ามีแบบนี้
ใช่
อาจารย์แล้วมีกลุ่มคนอื่นสวดอาจารย์ไหม
ก็มีนะมีแบบแวบๆอะไรเงี้ย
อ่ะ
แซวแบบคนใส่สูทมาก่อนหนังสืออะไรเงี้ย
<laughs>
ครับ
คือคมเล่นสมเด็จกลุ่มทางเนี้ย ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ทางกลุ่มทางที่บอกไม่ได้ใส่คือกลุ่มมาตรฐานอินเตอร์หรือกลุ่มมาตรฐานอะไรคือมันบอกไม่ได้แล้วว่าจะเป็นกลุ่มไหนดี
อ่า ฮะ
แต่นี้กลุ่มกลุ่มทางอาจารย์โจ๊กหรือกลุ่มของผมเนี่ย คือก็ก็สงสัยทุกเรื่อง
ครับแล้วก็พยายามหาคำตอบ
พยายามหาคำตอบว่าพระเนี่ยมาจากไหนทำไมมีแนวคิดยังไงนะครับ
ครับ อ่า
ก็อาจารย์เรื่องเรื่องสัมมนาของอาจารย์นี้ได้ได้เรื่องยังได้วันยัง
ได้ได้ได้คือก็อย่างที่บอกเสาร์สุดท้ายพฤศจิกายนใช้คำนี้ก่อน
หรือเสาสองเสาสุดท้าย
สองเสาร์สุดท้ายขอรอระบุอีกทีนึงนะครับ
เดี๋ยวพอถึงเดือนพฤศจิกายนปุ๊บเราจะทำคลิปบอกเลยว่าเราจะจัดเสวนาวันไหน
ครับ
ก็ดูคลิปกันทุกๆคลิปนะครับแล้วก็ คือน่าจะมีคำตอบทุกทุกเรื่องแล้ว
มีมาหมดแล้วเพราะว่าเรื่องพระสมเด็จเนี่ยเยอะมันไม่สามารถพูดกันได้จบในคลิปเดียว
ครับ
ใช่
ต้องไล่กลับไปดูตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ
ครับ เมื่อวานวันก่อนผมไปเจอเมียลุงพุธยังอยู่นะ
ครับผมก็จะตามดูคลิปอยู่
ป้าพุ่ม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 ยายพุ่มเนี่ยถ้าลุงกับยายไอ้ลุงกับป้า
ครับ
ป้าพุ่มยังอยู่ เผอิญเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมติดต่อ เจ้าของพระสมเด็จที่ได้รับจากมือลุงพุธเนี่ยมาตรวจสอบว่ามีอะไรบ้าง
แต่มาก็ยิ่งดีมากเลย
ลูกสาว
ไม่หลาน
อ๋อ
ลูกสาวมีองค์ผู้ซ้อนแต่หลานมี
แต่ว่าพิมพ์เป็นพิมพ์ พิมพ์ลุงพุทธเองเลยไหมสุโขทัย
ไม่เขามีเขาบอกเขาสวยกว่า เขาสวยกว่าองค์ลุงพุธเขาไม่องค์ของลุงพุธ
องค์ของหลานลุงพุทธ
เออองค์ของหลานลุงพุธเขาต้องเป็นองค์ลุงพุธมาก่อน
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราจะมาทดสอบองค์องค์ลุงพุธแต่เป็นของหลานลุงพุธ
อ่าเนี่ยพูดได้เลยสมมติมาปุ๊บเนี่ยหนึ่งเราก็ดูเนื้อเลย
อีกองค์เลย อ่า
นะครับอ่าทดสอบแม่เหล็ก
อ่า
นะแล้วก็มาวิเคราะห์ Golden Ratio
อ่า
แล้วเดี๋ยวมีเรื่องสัดส่วนความลึกอีก อะไรผมออกคลิปที่เจ็ดสิบอ่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีสัดส่วนความลึกอีกครับ
ใช่ที่บอกครับว่าองค์พระสูงที่สุดรองลงมาเป็นซุ้ม
อ่า
รองลงมาเป็นนอกซุ้มรองลงมาเป็นในซุ้มรองลงมาก็เป็น
ครับ
หลังจากกรอบ
ครับ
ที่ตัดกรอบ
อันนี้คือการวิเคราะห์พิมพ์
ครับ
อาจารย์วิเคราะห์พิมพ์มีประโยชน์ตรงไหน
คือ <coughs> สุดท้ายเนี่ยบางทีแรกๆนะเราอาจจะผมพยายามให้ดูเนื้อก่อนเพราะว่าเราดูพิมพ์มาเยอะแล้ว
อ่า ครับ
สุดท้ายมันต้องดูทั้งหมด
ใช่
ฮะ
จะได้รู้ด้วยดูพิมพ์เนี่ยเราก็รู้ว่าเป็นพิมพ์ของใครสร้างเมื่อไหร่
อ่า
คือถ้าสมมติเราดูพิมพ์ไม่ออก เราเอาไปดูเฮ้ยเนื้อมันไม่ใช่ปูนเปลือกหอยอะหยด
อ่า
น้ำส้มสายชูแล้วไม่ขึ้นแต่จริงๆแล้วเป็นพระก่อนเป็นสมเด็จอย่างเงี้ยเราก็เสียของ
ครับ อ่า เป็นเป็นพระก่อนตอนที่เป็นพระครู
ครับ เพราะฉะนั้นยุคยุคนั้นเนี่ยปูนเปลือกหอยแทบจะไม่เจอเลย
ใช่
ครับ
ถ้าไปหยดก็ ไม่เกิดปฏิกิริยา
คือ
ใช่
คืออยากจะแนะนำว่ามีพระอย่าเพิ่งทิ้ง
ครับ
อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งแจกใครไปหมดนะครับรอนิดนึงอาจารย์ ขออาจารย์นี้มีความตั้งใจจะทำเป็นสถาบันอะไรไหม
ก็
ในอนาคตอันใกล้นะอย่าไกลมาก
อันเร็วๆนี้แค่เดือนหน้าผมว่า ไอ เอส โอ น่าจะเสร็จแล้ว
เออ
ขอเวลาเนี่ย พยายามจะให้เสร็จก่อนสัมมนาที่ดูเวลาเพราะว่าจะเร่งทำ
ครับ
ไอ เอส โอ
อ่า
ครับ
เพื่อทำให้มีความน่าเชื่อถือที่สุด
อ่าครับ คือมีมากที่สุดแล้วก็เป็นที่ยอมรับแล้วเนี่ยจะได้ใช้คำว่าสากลจริงๆ ซื้อขายได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
คือแต่เป็นแท้ๆตามมาตรฐานสากล
ครับเพื่อพูดง่ายเพื่อสืบทอดของท่านนะเราก็จะเอาองค์ความรู้ทั้งหมดที่หลายคนเห็นว่าเอ๊ะทำไมต้องมา หาค่าตรงนี้ทำตรงนู้น
ครับ
เพื่อให้ทุกอย่างมันวัดได้ <coughs> พิสูจน์ได้
ครับ
แล้วก็จะได้ไปสู่การเป็น ไอ เอส โอ
อาจารย์มีนี่ยัง
ครับ
ออร่า
ยังเนี่ยพยายามติดต่อซื้อเครื่องอยู่
แพงไหม
โอ้น่าจะสองแสนขึ้นถูกกว่านี้ถูกกว่านี้ถูกกว่านี้
อ๋อถูกอะ <laughs> คือสมเด็จวัดออร่าได้
แสนหนึ่งสองแสน
คือกลุ่มที่เล่นที่จับออร่าเขาเล่นกัน
คือ ก็คือหลักการเนี่ยเขาไม่ได้วัดออร่าที่พระ
อ่า
เขาวัดออร่าที่คน
ครับ
สมมุติว่าเรามาใส่ปุ๊บเนี่ยแล้วดูปฏิกิริยาของเราเปลี่ยนไปไหมแต่ว่าคราวนี้ประเด็นคือเครื่องที่เราจะหามาเนี่ยมันต้องค่อนข้างที่จะแบบ
ครับ
ชัวร์นิดนึง
ครับ
อ่ะอย่างน้อยสุดวัดเห็นความต่างได้อ่ะ
ครับ
ก็พอละมันอาจจะไม่ต้องเป๊ะแต่เราให้รู้ว่าเกิดความแตกต่างนะครับก็ต้องหา
ครับ ก็ติดตามชมเรื่อยๆนะครับ ความรู้จะ ไม่สิ้นสุด แค่นี้ครับ สวัสดีครับ